นี่ครับ ไฟก็ยังติดอยู่นะครับ วิธีที่ดีที่สุด นะครับในการกำจัดขยะนั่นก็คือ ขั้นตอนแรกเท่านั้นครับ ก็คือคัดแยกขยะ สิ่งที่เหลือใช้จริงๆนะครับจึงจะนำมาเผา ที่ไม่สามารถ ขายได้นะครับ ทีนี้ข้อดีของเตาชนิดนี้นะครับ นั่นก็คือสามารถ นำไปใช้ ใน บริเวณบ้านนะครับที่ ไม่ได้ทิ้งขยะกับ เทศบาลหมายถึงว่า ถนนอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับบ้านอยู่ไกลถนนเราก็สามารถใช้เตาเผาชีวมวลนะครับที่ เป็น มิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งก็ไม่มีควันไป เป็นมลภาวะนะครับไปรบกวนชาวบ้านนะครับ สังเกตดูนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถกำจัดขยะ ที่ต้นทาง นะครับก็จะ กำจัดขยะที่ต้นทางได้ บางครั้งบางคราวเราไม่จำเป็นที่จะต้อง มีเตาเผาขนาดใหญ่ นะครับถ้าหากว่าตามบ้านเรือนเนี่ย ตัวเล็กๆก็พอแล้วครับ ผมประดิษฐ์ตัวนี้ขึ้นมานี่สามารถเป็นเตาฟืนได้นะครับเตาเผาขยะก็ได้เตาฟืนก็ได้ เรียกว่า 2 in 1 นะครับ สำหรับท่านที่ ต้องการที่จะ กำจัดขยะที่บ้านเราเอง นะครับโดยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นะครับ ถ้าหากว่า เป็นขยะจำนวนมากก็จะต้องใช้เตาที่ ขนาดใหญ่กว่านี้นะครับนี่สำหรับแค่นี้ นะครับก็สามารถกำจัด ขยะในครัวเรือนได้แล้วครับ เป็นไงครับ ก็อย่างน้อยนะครับเรามีที่เผาแล้วเนี่ยก็ยังดีกว่าที่เรา จะนำขยะ ไปเผาทิ้งตามข้างทางหรือว่าเราเอาขยะไปทิ้งเรียกได้ว่าไม่เป็นที่เป็นทางครับมันก็เพิ่ม มลภาวะ ให้ สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม นะครับ หากเป็นไปได้นะครับ เรามาช่วยกัน รักษาสิ่งแวดล้อม โดยการใช้เตาเผาชีวมวล นะครับที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขยะในครัวเรือนเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับ เราก็แยกไป แยกไว้ขายครับ สิ่งไหนที่จะขายเป็นเงินได้ นะ เรียกว่าเป็นผลพลอยได้นะครับดูเศษนี่คือขยะเปียกนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ไปหมักทำปุ๋ยอันนี้จะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขาสามารถย่อยสลายได้สิ่งธรรมชาติพวกนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราจะเผา ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะไฟข้างในเนี่ยจะแรงมากนะครับจะร้อนแรงมากเลย เรียกว่าขยะสดๆนะครับก็เผาได้ ครับ เศษไม้นะครับจำลองว่าเป็น เศษกิ่งไม้ใบหญ้านะ